ก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับ ทั้งส่งกำลังใจให้ตัวน้องๆที่ยังไม่สบายอยู่ทั้ง 3 คน แล้วก็ทีมแพทย์เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ในขณะที่ความคืบหน้าเรื่องการเตรียมสถานที่ที่จะประกอบพระราชพิธีขออภัยครับที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพของครูและนักเรียนทั้ง 23 คนที่จากไปจากเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นวันอังคารที่จะถึงนี้แล้วนะฮะที่สนามกีฬาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานีวันนี้มีการตั้งโดมแล้วนะครับ ก็เป็นโดมที่จะใช้สำหรับรองรับผู้ที่มาร่วมพิธี ซึ่งคาดว่าจะมีประมาณ 6,000 คนครับ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีได้เข้ามาดูแลด้วยตัวเองนะครับ คุณธีรพัฒน์คัชมาศนะลงพื้นที่ติดตามการจัดเตรียมสถานที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งจะประกอบพิธีในวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ก็คือวันมะรืนนี้นะฮะวันอังคารที่จะถึงนี้แล้ววันนี้เนี่ยความคืบหน้าคือเริ่มมีการตั้งโดมที่จะใช้รองรับผู้ร่วมพิธีประมาณ 6,000 คนแล้ว แล้วก็เริ่มตั้งวางเตาเผาไฟฟ้า 7 เตา และมีเตาสำรองอีก 2 เตานะครับ ซึ่งทั้ง 9 เตานี้อยู่ห่างจากโดมที่มารองรับผู้คนเนี่ยประมาณ 30 เมตร คาดว่าทั้งการตั้งโดมแล้วก็การตั้งเตาเผาไฟฟ้าจะเสร็จทั้งหมดภายในวันนี้ครับ ซึ่งท่านผู้ว่าก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณชาดาไทเศษสสจังหวัดอุทัยธานีมาเป็นแม่งานใหญ่ในการช่วยจัดงานสถานที่ รวมถึงได้พูดคุยเรื่องการจัดงาน ส่วนโดมในงานเนี่ยใช้โดมขนาดใหญ่ถึง 4 โดมด้วยกัน เพื่อรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความไว้อาลัยแก่ผู้จากไป ส่วนในวันพิธีจะไม่ได้ให้มีการจอดรถภายในโรงเรียนนะครับ แต่ว่าจะมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับจอดรถโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีรถคอยให้บริการรับส่งจากจุดจอดรถเนี่ยมาที่ตรงจุดที่มีงานซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ผู้ประกอบการรถ2แถวเนี่ยแหละครับ ที่จะคอยเข้ามาช่วยเหลือให้บริการรับส่งประชาชนที่จะมาร่วมงาน ในส่วนขั้นตอนการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้น เดี๋ยวจะมีการซักซ้อมกันในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ ลองฟังเสียงผู้ว่าดูครับ
เราก็คุยจริงๆคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วางแผนไว้นะครับ เนื่องจากว่ารอปรับสถานที่นะครับ โดยท่านชัยดาไทยเศรษฐ์นะฮะท่านก็เป็นแม่แรงใหญ่ในการที่จะมาช่วยกันปรับปรุงสถานที่นะครับ โดยระดมทุกภาคส่วน
ค่ะ
ในจังหวัดอุทัยธานีรวมถึงผู้มีจิตศรัทธานอกจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะครับ ก็มาปรับปรุงสถานที่รวมถึงได้พูดคุยกันถึงการจัดงานพิธีนะฮะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 นี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราก็ได้ คุณเนรมิตนะครับสัปเหร่อไฮโซเนี่ยจากวัดบัวขวัญนะครับ ก็ได้มาช่วยงาน งานนี้อย่างเต็มที่ในการวางระบบ ซึ่งตรงนี้เองเราก็มาดูพื้นที่นะครับ ว่าเราจะวางระบบอย่างไรนะครับ แล้วก็วางเตาเนี่ยแบบไหนครับ
และอย่างเต็นท์ที่จะตั้งตอนนี้ที่เป็นเต็นท์โดมที่จะวางบนสนามฟุตบอลนะคะจำนวนเต็นท์ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ประมาณ สี่เต็นท์ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะรองรับพี่น้องประชาชนรวมถึงมีการปูพื้น ไม้นะต่างๆ เพื่อรองเพื่อมีการวางเก้าอี้ทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะเผื่อมีพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมนะครับไว้อะไรนะครับ ในวันที่ 8 ครับ
ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาค 1 ก็นำรถเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะมาตั้งจุดให้บริการทั้งหมด 5 คันนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุทัยธานีมาดูแลควบคุมระบบด้วย แล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกไปว่าวันมะรืนนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพโดยใช้เมรุไฟฟ้าเป็นเตาเผาไฟฟ้าผสมน้ำมัน 7 เตานะครับที่สนามของโรงเรียนนี่แหละทางการไฟฟ้าเขาก็เลยนำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองมาเพิ่มให้อีก 2 เครื่องไว้คอยดูแลระบบไฟฟ้าของเตาเผาไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยแล้วก็ดูแลระบบไฟฟ้าให้ปลอดภัยทุกวันนะครับโดยเน้นย้ำว่าหลังจากที่มีการสวดพระอภิธรรมเสร็จในทุกคืนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็จะมาทำการตรวจตราระบบสายไฟฟ้าต่างๆให้มั่นใจว่ามีความปลอดภัยอยู่เสมอเพราะว่าในงานนี้คนเยอะมากๆครับ